กำลังเตรียมตัวออกไปแล้วนี่ออกจากบ้านแล้ว ดูรถดูลาแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับ นะคะลุงเตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะคะ
ค่ะลุงก็เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านแล้วนะคะ เพื่อที่จะไป
สวัสดีค่ะ
สนามบินที่อุดรธานีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานนะคะ ลุงก็ ออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะ
ไทยสกล
เพื่อที่จะเตรียมตัว ออกเดินทางไปสนามบินนะคะ
ตั้งกล้อง ตั้งกล้องแม่เจ้า เอาสองกล้องสองกล้องสองกล้องไล่น้ำ เอาทำไมจะขึ้นไม่ทัน อืม ไปดูรถอยู่ ยูทูบบอกค่ะพุ่นค่อยออกค่ะพุ่น พุ่นโทรทัศน์อยู่พุ่น
ก็กำลัง ถอยออกมานะคะค่ะ อยากเฝ้าบ้านลุงก็เสร็จละลุงก็อะไรเสร็จแล้วนะคะป้าออนมาถึงยังนะคะยังไม่ถึงค่ะป้าออนนะคะค่ะสวัสดีค่ะน้องแนนซี่นะคะค่ะ ขอบคุณพี่สาครนะคะ ที่ช่วยดูแลบ้านลุงนะคะขอบคุณนะคะใครไปส่งนะคะ ต้องดูก่อนนะคะว่าใครไปส่งนะคะ มีใครขึ้นรถมากับลุงบ้างแต่ลุงน่าจะขับรถไปเองนะคะ ยูทูบเบอร์ก็ ค่ะก็กำลังถอยรถออกมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลุงถอยรถออกมาจากบ้านนะคะ เตรียมตัว เตรียมตัวออกเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปขึ้นเครื่องบินที่อุดรธานีลงเทพนะคะ โอ้นิกกี้ นิกกี้เหงาแล้วนิกกี้นะ ต่อเดินทาง อ๋อยูทูบเบอร์ส่งลุง เดี๋ยวเราก็ลงมายืนในไทย ยืนในไทยลูก เรามั่งเอาเพื่อนถ่ายแล้วตาเรามั่ง ตาผู้หญิงเข้าไปถ่ายมั่งแต่นี้
ไม่ธรรมดานะคะ
เออนะคะ
โอ
โอ้
คนเหล็กเหรอคะ
คนเหล็กไฟป่ะ
โอ้โห
ตามเก็บภาพบรรยากาศ คนเหล็ก ไปนกเข้าไป อ่านิก
อันนี้นี่อยากไปด้วยนะนี่ ต้องไปเราอยู่ด้วยกันนี่แหละเราน่ะ
เดี๋ยวได้กักตัว
เดี๋ยวได้กักตัว
<laughs> นิกไม่อยู่แน่
ได้กักตัวยายา
ๆรอป้าแตนออกมานะคะ
ตัวจะออกเดินทางแล้วนะครับผม ตัวจะออกเดินทางแล้วนะครับ ตำรวจสอบ รอบรอบรถ ก่อนเดินทาง รอด้วยนะครับผมนะ
ป้าแตนมาแล้ว ป้าแตนสวยจังเลยค่ะ โอ้ป้าแตนก็ใส่สุดงามแท้ แตนใส่สุดงามมากเลยป้าแตนชุดสวยมาก ค่ะโชคดีนะคะป้าแตน จ้าโอ้ชุดสวยมากเลยค่ะ
ขับกลับบ้านใช่ไหม จ้าเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใจนะขึ้นเครื่องฝนยังไม่หยุด
เดินทางปลอดภัยจ้า อ่าตาชาญมาแล้ว
ตอนเครื่องใกล้ลงเคี้ยวหมากฝรั่งค่ะป้าแตน
มาอวยพรให้ลูกหน่อยให้เดินทางปลอดภัย
จะได้ลดหูอื้อได้
ตาชาญมาแล้วนะคะ
ตามมา
เข้าไปอวยพรนะคะ
ตามมาดูตา
ในบอก
เดินทางปลอดภัยค่ะทั้งไปและกลับทั้งที่อยู่กรุงเทพนะคะ ขอให้ ตาอวยพรว่าขอให้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ นิกกี้ก็มาส่ง เอ้า นิกกี้ นิกกี้ก็มาส่ง
ลุงจิมมี่หัดพูดเรื่องจริงบ้าง อ้าวเหรอนึกว่าถามลุงจิมมี่ไปไหน
ไปพื้นที่
ลุงจิมไปเหรอลุงจิมขึ้นไปแล้วเหรอ นั่นลุงจิมอยู่ข้างใน ในรถ
เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมพอน้องแคปหน้าจอไว้ด้วย
ค่ะก็ขอให้ลุงกับป้าเดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาใครจะไปส่งลุงไปดิ
ค่ะ
ไปส่งลุงอุดรน่ะแล้วกลับมาพร้อม นี่ไงรถคันเดียวนี่ไง เอารถคันนี้กลับมา
หลังได้อะ
นั่งหลังแล้วฝนตก
โอ้ฝนตกอีก
ไม่ เราไปเนี่ยอาจจะไม่ตกขากลับเรานั่งในได้ไงลุงไม่
บัตรต้นขยับมาให้เขาถ่ายด้วยลูก
ขาไปมันจะไม่รอดเลยพี่ขาไปขาไปจะไม่รอด
เออเอาไปไปไปกันไปกันเลยครับไปเลยไปกัน
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขาไปจะไม่รอดเลยขาไป
ไปกันโอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เนี่ย
ครับ
บ๊ายบาย
ไอ้โจ้โจ้ไม่ไปไอ้โจ้
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เอ้า
ถ้าฝนไม่ตกจะไปอยู่
จิมมี่อยู่นิกกี้ไป โอ้ไม่ใช่
นิกกี้ก็มองตามนะคะนิกกี้ก็มองตามอะไร
นิกกี้ก็ส่งนะคะ จิมมี่ไปนิกกี้อยู่ค่ะ
นี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อืม
กี้ไม่ต้องไปนะเดี๋ยวโดนกักตัว
เดี๋ยวกักตัว ตาก็มาส่งหลาน เอ้ยส่งลูก
ส่งลูกนะคะ
ไปแล้วอ้าวทักทายกับหน่วยลาดตระเวน ยามค่ำ
นี่ค่ะ
<laughs> ฝากบ้านไว้กับหน่วยลาดตระเวน
ใช่ค่ะหนูก็ไปส่งแล้วก็กลับมานะคะ
นี่อันนี้ นี่อยู่ยามไม่ลาดตระเวนแต่อยู่มุมนั้นมุมนี้
ครับผมอยู่
นี่นะคะ ดูหน้าหน้าน้องเอ่อน้อง ยูทูบเบอร์นะคะอยู่คนละมุมสองมุมมุมละคนสองคนนะคะ
ขอบคุณหันทิพย์นะคะสวัสดีนะคะคุณพลดอนนะคะค่ะ ลุงไป
ไปแล้วค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
หนูก็ไปส่งนะคะส่ง
ลุงพลป้าแตนไปแล้ว อืม
อ่า
ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ห้าวันนี้ก็ยังเหนื่อยแล้ว
เกือบเกือบไทยลอยเฮ็ดบ่เห็นลุงพลหรือบ่
เดือนเลยนะ
แม่ เกือบไทยลอยเอ็ดบ่เห็นลุงพลแล้ว เกือบบ่เห็นสิล่ะเกือบแม่เพิ่นบ่เห็น
อืม
เพิ่นคิดฮอดเพิ่นว่า นี่ค่ะ เอฟ ซี ก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยูทูบเบอร์ก็ยังมาเรื่อยๆยูทูบเบอร์ ฝากช่องเลยเอาฝากช่องไง ฝากช่องเร็วๆๆบ่าวนกกกอก
ค่ะ
ช่อง ที ซี Channel
ฝากด้วยนะ คะ
ที ซี Channel ฝากช่องแม่ เอาพี่อันนี้ฝากช่องหนูเร็ว
ฮันนี่สีกกอกนะคะ อย่าลืมนะคะฮันนี่สีกกอกค่ะ
มีคนดูอยู่สองคน
ค่ะ โดดมาโดดมาโดดมานี่โดดมานี่กลับมา ออกมาออกมาตอนนี้มีอยู่เจ็ดคนมาเพิ่มให้เป็นสิบเร็ว
เพิ่มเป็นสิบใช่ไหม
ๆเพิ่มให้เป็นสิบนะเร็วเร็ว
หนูมีน้อยกว่าพี่ โอ้มีคนดูให้สองคน
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ดีมีสามคนแล้ว
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ล้วนล้วนล้วนเกือบสิบไลค์แล้วค่ะ
อ้าวสงสัยไปแล้วไปแล้วเหลือห้าเหลือโอ้โดดไปโน่น
สงสัยมานี่พี่อันนี่
สงสัยไปโน่น
มานี่แน่ๆเลย <laughs> มานี่แน่ๆเลย นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน่วยลาดตระเวนทำงานนะคะ กับกับเอ่อ ยูทูบเบอร์นะคนละมุมสองมุมนะคะ มุมละคนสองคน สามมุมสี่มุมห้ามุม
ปิดเสียงกัน
ค่ะ เดี๋ยวหนูก็ ก็ขออนุญาต ขออนุญาตลง ลงไลฟ์นะคะ ไลฟ์นี้ส่งลุงไป ไลฟ์นี้ก่อนเที่ยงส่งลุงเดินทางไปอุดรธานีเพื่อขึ้นเครื่องบินลงกรุงเทพนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วพบกันไลฟ์หน้าจ้า หนูลง